แกงป่าปลาดุกครับท่านผู้ชมสำหรับผู้ใดมักรสชาติแบบ เข้มข้นแซ่บๆเผ็ดๆนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูครับผมตอบโจทย์ สูตรผมสิเฮ็ดจั่งใดท่านผู้ชมมาเบิ่งไปนำกันครับผม นี่ กระทะค้างไฟแบบนี้น้ำมันลงไปจักหน่อยครับเดี๋ยวมาเฮ็ดให้มันหอมๆก่อน ผมจะมีพริกแห้งทั้งพริกสดนะครับพริกแดงจินดากระเทียมตะไคร้หัวหอมแดงข่านำหน่อยหนึ่งครับผม กระทะค้างไฟร้อนๆแบบนี้น้ำมันร้อนๆลงไปเลยครับ ลงไปเลย มาเฮ็ดให้มันหอมๆโอ้ไฟแห้งๆแบบนี้ท่านผู้ชมไปลองเบิ่งครับมื้อนี้ผมเฮ็ดเป็นปลาดุกเพราะว่าผมมักปลาดุกแหม จะใส่เป็นไก่ก็แซ่บคือกันเด้ ท่านผู้ชม ไก่ก็อร่อยครับผม นี่พริกแกงใส่พริกแกงลงไปนำครับ นี่รสชาติแซ่บๆพริกแกงลงไปด้วย ตามด้วยกะปิครับผม กะปิลงไปนิดหนึ่ง โอ้หอม ขนาดมายั่วหอมๆกินหอมๆมันช่วยออกก่อนครับ กะปิ ลงไป เมนูนี้มันต้องมีกะปิครับผม กะปิลงไปจักหน่อยก่อน ผมว่าจักหน่อยแล้วว่าครับนี่แหละ ท่านผู้ชมยังไปลองเบิ่ง นี่ โอ้กลิ่นหอมๆช่วยขึ้นมาแบบนี้ เติมน้ำเลยครับบัดนี้ รสชาติแซ่บๆเผ็ดๆเติมน้ำลงไปเลยครับ โอ้หอมครับ เมนูนี้ผมมักคือกันครับที่ผมมักกินปลาดุก ผมเลยใส่เป็นปลาดุกแต่ว่ามันก็เข้ากันกับปลาดุกกันแหละครับเมนูนี้ ท่านผู้ชมเอาไก่ก็ได้เด้อครับไก่ก็แซ่บตามที่ผมเฮ็ด ผมใส่เป็นไก่ก็แซ่บคือกันเบิ่ง น้ำเบิ่งแต่สีน้ำก็เข้มข้นเป็นตาแซ่บบ่ท่านผู้ชมว่า นี่ หอมๆ เดี๋ยวสิปรุงเครื่องเลยเด้อครับ นี่ มีน้ำตาลผมจะใส่น้ำตาลปี๊บ เพื่อความนัวครับกลมกล่อม นี่น้ำตาลปี๊บลงไปจักหน่อย มันนัวๆ กลมกล่อม ตามด้วย น้ำปลา จักหน่อย จะมีผงปรุงรสนำครับผม ผงปรุงรสแล้วก็ผงปรุงนัวแล้วท่านผู้ชม ผงปรุงรสลงไปด้วย นี่ครับ ผงปรุงรสลงไป ผงนัวครับลงไปจักหน่อย เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้ครับผม นี่ ผมจะใส่ผักลงไปให้มันหอมๆเลย น้ำก็ร้อนแล้ว ผมจะมีมะเขือครับ มีมะเขือ มีใบมะกรูด มีมะพริกสด มีมะพริกหยวกครับ กระชายครับ มีกระชายด้วย แล้วก็เม็ดพริกไทยอ่อนครับผม นี่ เม็ดพริกไทยอ่อนพร้อมกับกระชายพร้อม หอมๆแหละครับ ตามด้วยปลาดุก ปรุงครบหมดแล้วครับท่านผู้ชม หอมๆแบบนี้ปลาดุก หั่นเป็นชิ้นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ลงไปเลยครับ ปลาดุก โอ้ สามตัวครับมื้อนี้ ผมใส่ปลาดุกสามตัวพุ้นละ สามสี่ตัวพุ้นละ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับท่านผู้ชม นี่ อย่าฟ้าวคนมันครับ ลงไปแล้วฝาปิด ปิดไว้เลย โอ้ย แต่สีสันมันก็แดงยิ่งครึ่งแซ่บๆเลยแหละครับ เมนูนี้บ่เหมาะสำหรับคนที่กินเผ็ดบ่ได้ครับผม เพราะว่ารสชาติมันเผ็ดแซ่บ ผมมัก ท่านผู้ชมยังไปลองเบิ่งครับ สูตรของผม มันคือเมนูแกงป่าปลาดุก เพื่อนผู้ชมไปเปลี่ยนจากปลาเป็นไก่ก็แซ่บคือกันครับผม โอ้ กลิ่นหอมคักอีหลีท่านผู้ชม โอ้ย สีสันน่ากินมากครับท่านผู้ชม แต่ว่ารสชาติเดี๋ยวขอชิมดูก่อน แต่ว่ากลิ่นนี่หอมขนาดท่านผู้ชม ตบท้ายด้วยปลาสุกแล้ว ผมสิตบท้ายด้วยใบกะเพราครับผม เนี่ย ผมจะโรยด้วยใบกะเพรา แซ่บๆนำกันครับ แกงป่าปลาดุก ท่านผู้ชมไปลองเบิ่งนะครับ สำหรับผมแล้วผมว่ามันแซ่บคือกันในเมนูนี้ ซึ่งผมก็ได้ทำกินอยู่เรื่อยๆครับผม ถ้าวัตถุดิบพร้อมผมก็พร้อมทำ เครื่องปรุงส่วนผสมของผม ผมจะมีกระชาย มีกระเทียมครับ พริกแห้ง พริกสด ตะไคร้ หัวหอมแดง ใบมะกรูด ใบกะเพรา มีมะเขือ มีหมากถั่วครับ มีมะเขือ มีหมากถั่ว แล้วก็มีกะปิ น้ำตาลปี๊บด้วยครับ ผงนัว ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลาครับ ตามท่านผู้ชมได้เห็นนี่แหละ ใบมะกรูดด้วย หอมๆ ตบท้ายด้วยใบกะเพราแบบนี้ครับท่านผู้ชม สุกเลยเด้ครับบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟเลยเด้บัดนี้ เดี๋ยวสิได้มาซิมก่อนครับ รสชาติกลิ่นนี่เป็นตานัวให้ บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มท่านผู้ชม โอ้ ข้าวเจ้าก็สิแซ่บเด้อผมว่า ข้าวเจ้าข้าวเหนียวนี่ โอ้ ชิมตอนปลาก่อนครับ โอ้ หอมแฮงท่านผู้ชม หอม หอมนัว แล้วก็มีข่านำครับ ผมลืมไปว่าผมใส่ข่านำ มีข่าพร้อม ข่าตะไคร้แล้วหอมๆ โอ้ ดูชิ้นปลาชิ้นนี้ท่านผู้ชม ชิ้นปลาดุก สุดยอด หอม แซ่บ เผ็ด เผ็ด เผ็ดร้อน รสชาติออกเผ็ดร้อนท่านผู้ชม นัวหอมขนาด เสียบไปเสิร์ฟแล้วครับ เขาเจ้านั่งเหลียวเบิ่งแล้ว บ่กล้าเว้าสวนนั่น คลิปผมน่าได้แต่แนมหน้ากับอยู่ไกลๆ พุ้นละ เดี๋ยวจะได้ไปเสิร์ฟครับท่านผู้ชม เขาเจ้าถ่าแล้ว